สวัสดีเราสวินเวทมนต์ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็อยู่ในช่อง S'star nice กันเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำเกี่ยวกับระบบของเกม Black Clover Phantom Knight นะครับผมก็จะมาทำในส่วนของ Quest นะฮะก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับผมก็เป็นในส่วนของเนื้อเรื่องแล้วก็เป็นในส่วนของการทำไอเทมนะครับผมในการหา dungeon เนาะของวัตถุดิบหรือพวกอะไรอ่ะ จะเป็นในส่วนของอาวุธเนาะเราก็จะมีการ drop ด้วยนะฮะ ก็มีอะไรกันบ้างนะครับ ก็มาดูในส่วนของเนื้อเรื่องกันก่อนเลยนะครับผม มาเนื้อเรื่องนะฮะ ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีประมาณสิบหกตอนเนาะ ก็ใครที่เล่นอยู่ก็ มันก็จะเป็นเนื้อ เนื้อเรื่องพวกนี้นะฮะ มันจะเป็นเนื้อเรื่องในส่วนของเนื้อเรื่องของภาคแยกเนาะหรือมันเป็นอีกโลกหนึ่งเนาะ เป็นอีกโลกหนึ่งนะก็จะมีตัวละครพิเศษนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะติดตามเนื้อเรื่องของ Phantom Knights นะฮะ ก็สามารถติดตามได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอะไรอ่ะ มันเป็นอะไร Character Character Story นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องสั้นนะฮะเนื้อเรื่องสั้นของตัวละครนะครับนั้นๆนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม มาดูในส่วนของ Free Quest กันบ้างนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ ด่านนะฮะ พวกหาวัตถุดิบนะฮะว่ามันจะมีการ drop เปอร์เซ็นต์เนาะก็สามารถฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับ ก็แล้วแต่คุณจะมีพวก Energy เยอะนะครับ โอเคนะครับผมก็ ไอ้พวกอันนี้นะฮะสามารถหาได้จากไอ้พวก สำหรับคนที่บอกว่าเออผมเล่นมาประมาณสามอันแล้วอ่ะหนึ่ง สอง สามเสร็จแล้วอ่ะมันก็จะมีประมาณนี้เนาะแต่ไอ้ตรงนี้เนี่ยคือทำยังไงให้มันเต็มนะครับผม ก็เลื่อนมาก่อนเลยนะครับผมไอ้พวกสองอันนี้นะครับผมได้มาจากในส่วนของการเดินสำรวจนะครับผมก็อยู่ในส่วนของ part ที่สองเนาะผมก็ได้สอนไปแล้วนะครับ โอเค เราก็มาดูในส่วนของ dungeon นะครับผมอันนี้จะเป็นในกรณีพิเศษนะฮะก็ จะเป็นในส่วนของอ่าด่านพิเศษนะหรือตัวละครพิเศษนะครับผมที่ จะมี drop นะ อย่างไรอ่ะ อย่างชาร์ลอตนะฮะชาร์ลอต and ยามินะฮะ ก็จะได้ของอันนี้นะก็ถามว่าทำไงนะฮะก็ต้องทำให้ตัวละครเนี่ยเป็นหกดาวก่อนนะครับผมถึงจะสามารถ ทำได้นะก็คือ เราเนี่ยจะต้องทำอันนี้ก่อนนะฮะแล้วก็เอาตัวละครชาร์ลอตเนี่ยไปทำการ เดินสำรวจนะครับผมแล้วก็เราก็ต้องรอ raid เนาะผมก็ได้สอนคลิปเอาไว้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มาดูในส่วนของด่าน dungeon ลึกลับนะ ถามว่าทำยังไงนะครับผม อย่างแรกนะฮะก็ หาด่านสักด่านก่อนนะครับผม เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็สอนมาประมาณ จะตีสี่แล้วนะครับผมก็เพิ่งมาทำนะ ก็ว่างนะฮะ ถามว่าทำไงให้มันเร็วกว่านะฮะในการทำนะฮะก็ให้เราทำการกด skip ไปเลยนะ skip ถือว่าเป็นการเร็วมากใช้แค่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็ต้องรอก่อนนะครับผมอ่ามาแล้ว ไอ้สองอันนะผมก็ได้ทำไปแล้วนะอันนี้ผมมาทำในส่วนของสีเหลืองเนาะก็ให้เราทำการกด friend ไปเลยนะสำหรับคนที่จะเล่นด่านลับนะก็คือหาด่าน dungeon ลับนั่นแหละ ก็จะมีก็จะมันในอนิเมะมันก็จะมีในส่วนของอะไรอะ แบบว่าเรื่องการไป dungeon เนาะ ก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตอนมั้งถ้ารวมๆที่ผมดูนะ ก็โอเคเรา add friend เรียบร้อยโอเคเอาแค่หนึ่งคนพอนะครับไม่ต้องเอาหมดนะ เอาแค่หนึ่งคนพอนะครับ โอเคให้สมมุติว่าเราอยู่หน้านี้ใช่ไหมให้เราทำการกดเล่นอีกครั้ง นะครับผม ก็ให้เราทำการกดสักสิบครั้งนะกลัว rate มันไม่พอเนาะสำหรับคนที่แบบว่ากลัว rate มันไม่พอเอาสิบครั้งไปเลยนะครับ ให้เราทำการรอกันก่อนนะครับผม โอเคนะ โอเคครับถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นในส่วนของ raid เนาะ raid ของ dungeon นะ dungeon นะครับผม ก็ถามว่ามันจะ drop ตรงส่วนไหนกันบ้างนะครับผมให้เรามาดูในส่วนตรงนี้กันนะครับ ก็มันจะ drop ในส่วนตรงตรงนี้นะสามอันนี้นะตรงนี้มันจะ drop ในส่วนของตรงกลางเนาะครับ เนาะ โอเคนะของสีเหลืองก็ผ่านไปนะครับตรงนี้คือตีสี่แล้วนะ โอเคมาในส่วนของสีเขียวนะครับว่าในส่วนของด่านลับเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันนะครับผม สีเขียวเนี่ยค่อนข้างที่จะงงๆกันหน่อยนะครับผม มันจะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงนี้ ให้เราทำการซูมออกมานะ มันจะอยู่ในส่วนของตรงตรงตรงไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะฮะประมาณตรงนี้นะ ก็ของสีเขียวเนาะ มาดูส่วนของสีแดงนะก็ค่อนข้างจะตาลายสักเล็กน้อยนะใครที่ซูมอยู่ นะครับก็มาดูเลยนะครับผม เรามาดูในส่วนของตรงนี้นะฮะ สำหรับใครที่ยังงงๆอยู่นะฮะว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ ก็มันจะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะฮะ ตรงไหนบ้างวะตรงนี้อ่ะตรงนี้หนึ่งแล้ว ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับด่าน dungeon เนาะอันนี้ผมทำครบแล้วนะครับ ก็เหลืออันอื่นด้วยนะ นะครับผมก็จะไม่มีอะไรมากมันก็จะมีการในส่วนของ drop อาวุธเนาะของ dungeon นะครับผม มาดูในส่วนของอ่ะไหนๆก็มาถึงแล้วก็มาดูในส่วนของ หอคอยหน่อยนะครับผมหอคอยต่อยชั้นเนาะ ก็เป็น phantom นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของด่านอย่างนี้นะ สูงสุดประมาณเจ็ดสิบด่านนะ ก็เล่นได้แค่ห้าสิบก็ไม่ไหวแล้วนะครับผมก็ต้องเล่นแบบว่าเล่นไปเรื่อยๆนะ ถ้าทีมไหวก็ไหวนะครับผม ถามว่าไอ้ด่านอันเนี้ยคือเมื่อเราเมื่อเราตายนะมันก็พวกเลือดของฝั่งศัตรูเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมก็ก็คือมันไม่ได้แบบเลือดเต็มเหมือนเดิมอ่ะเข้าใจว่าแบบมันไม่ได้แบบเหมือนของอันเก่านะ ก็จะมีการ drop ของ item rare ๆนะอย่างพวกอันนี้นะ พวก ชิ้นส่วนลุงนะครับผมแล้วก็พวก อัญมณีเนาะ มาดูในส่วนของการจัดทีมกันบ้างนะฮะ การจัดทีมเนี่ยมันสามารถกด auto ได้นะครับผม ผมแนะนำว่าไม่ควรจัด auto นะ ฟอร์มเนี่ยเราก็จะ เป็นในส่วนของอันนี้นะแล้วแต่แล้วแต่นะสองผมจะส่วนจะจะเป็นส่วนของนี้ แล้วก็ผมเล่นอยู่สองฟอร์มนะไม่ก็ชาลอตเนี่ย ให้ทำการสลับกันนะ และก็คือเราจะเอาตัวอย่างนี้นะผมก็เล่นอยู่ทุกวันนะครับผมใครที่ติดตามผมมานะ มากดดูในส่วนของอันนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นการใส่ item นะ เมื่อเราเล่นไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเอา item พวกนี้ออกมาได้นะครับ ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดหรอกครับผมว่า เราไม่สามารถเอา item ไอที่เราใส่เนี่ยออกมาได้นะ โอเคนะฮะให้เราหาอะไรสักอย่างก่อน หาขวานหาขวานนี่นี่นี่ ขวานอันนี้ได้มาจาก เอ่อชามี่นะฮะเวอร์ชั่นเป็นมนุษย์นะฮะไม่ใช่เวอร์ชั่นตัวน้อยนะ เวอร์ชันมนุษย์ตัวน้อยนะ ผมก็ใส่ประมาณนี้นะฮะแล้วแต่แล้วแต่คุณจะจัดนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม พอเราออกมาปุ๊บมันจะเด้งเนาะ โอเคมันก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ โอเคมันก็จะเหมือนแบบว่าเราเรากดเนาะแต่ว่าอันนั้นก็จะเป็นการรวมเนาะครับผม สำหรับใครที่แบบว่าเออ อยากจะมาตีหอคอยเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะได้ของค่อนข้างที่จะเยอะและเร็วมากนะ สำหรับเพชรนะครับผมในการสุ่มกาชานี่มันก็จะมีในส่วนของการรีเลือดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการรีรี ให้เรามาอยู่ตรงจุดจุดที่หนึ่งนะแต่ว่า ถ้าหากสมมติว่าเราเอ่อปลดด่านแหละมาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะครับ มันจะเหมือนเดิมนะฮะเพชรเราก็ไม่ได้แต่ว่าเราก็มาเล่นรีรันใหม่นะ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผมมาดูในส่วนของ dungeon กันบ้างนะ dungeon นะก็จะเป็นในส่วนของ Devil เนาะเนื้อเรื่องของ Devil นะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะไม่ต้องอะไรอธิบายมากก็เราเล่นจากด้านล่างไปก่อนนะฮะสำสำสำหรับคนที่แบบว่าเออผมอยากทำเร็วๆนะ ให้เราเล่นหนึ่งไปก่อนพอมันมีแบบว่าเนื้อเรื่องเสริมใช่ไหมให้เราทำการเล่นเล่นอันล่างสุดก่อนเราก็ค่อยไปบนสุดนะ ก็เราจะเล่นไล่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 ไปแล้วก็ถึงด่าน มันจะมีด่านเจ็ดด่านเจ็ดเนาะ มันจะมีด่านเจ็ดแล้วก็เป็นด่านพิเศษพิเศษพิเศษคูณสองนะ อันนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากแต่ว่าได้ของค่อนข้างที่จะคุ้มนะ เพราะมันไม่บอกอะไรเลยนะ ถามว่าไอ้พวกไอ้พวกอันไอ้อันนี้นะอ่าว่าเอาไปทำอะไรได้ สามารถเอาไปแลกของได้นะครับ ไอ้ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเราก็รู้อยู่นะฮะ ก็ได้ทำเนื้อเรื่องเอาไว้แล้ว ในส่วนของบทที่สามนะครับของตัวละครนะ ระบบของตัวละครนะครับผมก็ได้ทำไว้แล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ นะ ให้เราทำการกดมานะครับมันก็จะมีไอเทมของมันเนาะ โอเค มันก็จะประมาณนี้นะครับผม นะก็จะมีของไอเทมประมาณนี้ สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ สามารถที่จะกดติดตามกันได้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ มาแค่นี้แหละครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับผม